ทั้งหมดเข้าแถวตามหมู่บ้าน เกษตรขึ้นมาชมชม ทั้งหมดเตรียมตัวเคารพธงชาติแถวตรง ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญ
และความลำบากยากเข็ญ
เข้าแลกไว้
เข้าแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องพอเพียง
เราต้อง ให้ ให้จงได้
ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธพนมมือสวดมนต์พร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ขอเชิญทุกคนสงบนิ่งหนึ่งนาทีค่ะ เพื่อรำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษ บูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ที่เก้า ที่ทรงพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ทรงสืบสาน ขอเรียนเชิญครูเส่งมาตอกย้ำอุดมการณ์ค่ะ
ตำบลรักดีใส่รหัสสวัสดี สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ
ก็ ก็สวัสดีนักเรียน นะครับ ในคาบเรียนวิชาอารยเกษตร คนรักดิน ในภาคเรียนที่หนึ่งของนักเรียนชั้นม มอะไรครับ
มหนึ่งค่ะ
ในชั้นมหนึ่งนะครับเราเรียนวิชาคนรักดินนะครับ วันนี้นะครับ ครู จะพูดเรื่องของสามขุนพลังนะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าสามคือมีกี่ข้อครับ
สามข้อ
สามข้อขุนพลังคือสามข้อที่จะเสริมสร้าง ให้เรามีพลังนะครับ ในการ แบ่งปันในการเป็นคนดีในการเสียสละนะครับ ในการทำงาน ในการหาความรู้ ขุนพลังข้อที่หนึ่งคือ พลังนักเรียนทำมือแบบนี้นะครับพลังอะไรครับนะครับคนเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ใจเราต้องไปก่อนเราถึงอยากทำนะครับถ้าใจเราไม่ไปก็จะทำให้เราไม่อยากทำ เราต้องสร้างใจของเราให้อยากทำก่อนนะครับ พร้อมที่จะเสียสละนะครับ พร้อมที่จะสามัคคีนะครับ นักเรียนก็จะตามมาเป็นขุนพลังข้อที่สองก็คือพลังท่านี้พลังอะไรครับ
พลังกาย
อ่าพลังกายนะครับพลังกายของเรานะครับ
มีไฟจนแร่ธาตุและหินชั้นอา
ใบไม้รากพืชรากพวกนี้จะกลายเป็นเลนพอหน้าผสมกันดีใจมันดีด้วย ข้อดีของดินเหนียวก็คือมันอุ้มน้ำแต่ข้อเสียมันคือระบายทิ้งยากดินทรายข้อดีคือมันซับลงไปแต่มันไม่เอาสองอย่างผสมกันจะกลายเป็น
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถึงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ ต้องไม่พูด ต้องไม่ทะเลาะกัน ห้ามทำ ยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ทั่วโลกเลยเขายอมรับเรื่องนี้เรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้านะครับ สองนักเรียนครับนักเรียนคิดว่า ดิน มีประโยชน์อะไรบ้างครับนักเรียน เหมืองดินปูนบ้านเราเป็นยังไง เป็นสีดำสีแดงสีเหรอเป็นยังไง เออเป็นสีดำนะครับปลูกต้นไม้งามไหม งามครับดินโรงเรียนเป็นยังไงครับดีไหมครับเราคิดว่าดีไหมดินของเราที่โรงเรียน ดีนะครับบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าพอใช้มีการปลูกพืชที่เป็นอย่างเดียวแล้วมันกินธาตุอาหารในดินหมดเลยเราไม่ได้สร้างอาหารลงไปในดินให้ต้นไม้ขึ้นมาใหม่ เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีไปเนี่ยดินที่เราเคยใช้เหมือนสมัยปู่ย่าตาทวดเราใช้เนี่ยมันก็ทำไม ไม่ดีเหมือนเดิมเพราะว่าอาหารในดินทำไมครับ มันใช้ไปหมดแล้วนะครับในการ สืบค้นหาความรู้ด้วยตัว เอง A S K A คือ ค่านิยม เช่น ความรัก ความสามัคคี ช่วยเหลือ แบ่งปัน เสียสละ อดทน ความเพียร พยายาม S ลงมือทำการสืบค้น การค้นหาข้อมูล ด้วยตัวเอง ความรู้ ที่เราได้รับ จากการ คิด วิเคราะห์ ถอดบทเรียน ด้วยตัวของเรา และประสบการณ์ ของเราเอง
จุลินทรีย์ชนิดนี้มาใช้ในด้านการเกษตรเติบโตแข็งแรง จะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย โดยลำดับแรก
เอาเรียนครับหลังจากที่เราอยู่ในห้องแล้วใช่ไหมครับเราสรุปได้ว่าเราจะเรียนเรื่อง การทำน้ำหมักรส จืดนะครับ เริ่มจากพืชที่เรารู้จักในท้องถิ่นก่อนเลยนะครับอย่างนี้ต้นอะไรครับ ต้นกล้วยรสจืดนะครับหรือผักอะไร ผักบุ้งรสจืดนะครับสามส่วนหรือว่าสามกิโลนะครับ แล้วก็สับ สับเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งส่วนหรือว่าหนึ่งกิโลนะครับใส่ด้วยกันแล้วก็ลำดับที่สามคือเอาน้ำมา ที่ใส่ด้วยกันแล้วก็ทำไมเอาไม้มาทำไมครับ คน จากนั้นพอเข้าที่กันแล้วได้สัดส่วนประมาณ สาม ในสี่แล้ว นักเรียนก็สุดท้ายก็ใส่อะไรครับ น้ำหนักรส จืดลงไปเพื่อเป็นหัวเชื้อในการหมัก แล้วก็ปิดฝาครับ ทิ้งไว้กี่เดือนครับ สามเดือนแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยไปทำกิจกรรมเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยง พืชนะครับ
เพื่อนโดห้าเพื่อนโดสี่
เออคนนี้อะไรค่ะ คุณที่อะไร
อ่านี่คือน้ำประมาณสามในสี่นะครับ น้ำนุ่ม
ลูกเราขี้โกนลูกเรา
ของใส่นี่
เนี่ย
น้องเรียนสองคนนี้
เนาะ อืมนามูนะซะ ทั้งหมดจัดแถว ครบ
การทำน้ำหมักอะไรนะ คำถามกูด้วยถ้าเราไม่ตอบมันจะไม่ผ่าน เราจะ นำเสนอการถอดบทเรียนเรื่องของ การทำน้ำหมัก ชีวภาพรส จืดตามหลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับ
ค่ะหนูเป็นตัวแทนของหมู่บ้านพอเพียงนะคะ วันนี้ก็จะมา วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับการทำปุ๋ยน้ำหรือว่าน้ำ น้ำหมักชีวภาพ ค่ะ ก็ จะมีส่วนผสมปุ๋ยน้ำนะคะจะมีส่วนผสมทั้งหมดสี่อย่างนะคะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะคือพืชนะคะ อย่างที่สอง พืชพืชสามส่วนนะคะอย่างที่สองคือน้ำตาลทรายแดงหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ น้ำสิบสิบลิตรนะคะแล้วก็ หัวเชื้อนะคะหัวเชื้อน้ำหมัก หนึ่งส่วนค่ะ ในวิธีทำนะคะเราก็จะ คลุกเคล้ากับน้ำให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดง เข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยสามเดือนค่ะ ใครสงสัยอะไรไหมคะ ถามมาได้นะคะ
ถ้าไม่มี น้ำหมักชีวภาพใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็ถ้าไม่มีน้ำหมักชีวภาพนะคะ เราก็ใช้อย่างอื่นแทนได้ค่ะ อย่างเช่นปุ๋ยแห้งที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นมูลสัตว์ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ มาดูมานี่มานี่
สวัสดีค่ะ หมู่บ้านฉันชื่อหมู่บ้านเกษตรนะคะ พวกเราทั้งสี่คนได้รับเป็นตัวแทนที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ปุ๋ยแห้งแล้วก็น้ำหมักธรรมชาติค่ะ ผักบุ้งสามส่วน น้ำตาลทรายแดงหนึ่งส่วน น้ำสิบส่วน น้ำหมัก น้ำหมักหัวเชื้อหนึ่งขวดค่ะ หมักไว้ประมาณสามเดือนจึงจะนำมาใช้ได้ แต่ถ้าหมักไว้ยิ่งนานก็ยิ่ง
ถ้าไม่ใช้น้ำตาลทรายแดง ใช้อะไรอื่นได้ไหมคะ
ใช้น้ำตาลสดจากต้นอ้อยก็ได้ค่ะ
เชื้อน้ำหมัก มีประโยชน์อย่างไรคะ
ช่วยปรับดินให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้นและ
ช่วยให้พืชงามขึ้นค่ะ
ดินเลี้ยงพืชค่ะ
ค่ะ